ห้าร้อย บาท โอเค ผมก็ยังยอมรับครับว่ามันไม่อร่อย จะทำยังไงดี แล้วก็พัฒนาสูตรขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเข้าเดือนที่ หก อันนี้เริ่มต่อคิวแล้ว รสชาตินี้แหละโอเค คนเยอะตลอด หลังจากนั้น สาม ปีเราถึงเก็บเงินได้ แล้วก็สร้างตึกขึ้นมานั่งสบายขึ้น คิดว่าน้ำตกเนี่ยรสชาติมันเข้มข้นเกือบที่สุดแล้วที่ที่ที่เรารู้สึกนะครับ ก็คือเป็นหมูสดตับหมูตุ๋นแล้วก็ลูกชิ้นเราคัดร้านมาแล้วตั้งแต่ สิบ ปีเราก็ใช้แบบนี้มาโดยตลอดเราแค่ขึ้นมาครั้งเดียวเองแล้วก็ไม่เคยขึ้นอีกเลย
แสดงว่าก่อนหน้านี้กี่บาทพี่
ครั้งแรกเริ่มต้นเลยคือ สิบห้า บาท ใช่ครับ หมูตุ๋นครับหมดก่อนอย่างแรกเลย ยี่สิบ โล ไม่เคยพอวันหนึ่งทำตั้งแต่ตีห้าครับยันแปดโมงครึ่งแล้วเพิ่งขึ้น มันถึงจะได้ที่ในน้ำซุปนะครับ มันจะเป็นพวกยาจีนมั่งสมุนไพรหลายชนิดที่บอกอะผมกินเองด้วยเพราะผมเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยวผมก็รักสุขภาพไม่ใส่ผงชูรสที่ร้านก็จะได้หวานน้ำต้มของคาตักเอ่อเล้งมันจะทำให้น้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมจากรสชาติของเนื้อ